ก็จะออกมาเป็นสองกล่องแบบนี้ครับ นี่คือ นะฮะบางคนไม่เคยเห็นนะครับ ถามว่าปูนิ่มมันจะมันจะดูยังไงนะฮะก็คือหนึ่งหนึ่งกลายเป็นสองนะฮะ
นี่มันเกิดจากอะไร
กระดองเก่าคือ อันนี้คือกระดองเก่าใช้ไม่ได้แข็งโป๊กฮะ อันนี้คือ เป็นปูที่เป็นตัวเดียวกันนะจริงๆแล้วอ่ะนะครับ อันนี้คือ คือกระดองเก่า ซึ่งเหมือนถอดร่างถอดวิญญาณออกมากลายเป็นตัวนี้ อันนี้คือมีชีวิตนะฮะตอนนี้คือตัวนี้มีชีวิตนะครับนี่ครับ ตัวนี้คือมีชีวิตนะฮะแต่ตัวนี้เป็นกระดองเก่าของเขานะฮะซึ่งถอดร่างถอดวิญญาณออกมากลายเป็นตัวนี้ดูครับ แปลกมากฮะธรรมชาติมันสรรสร้างขึ้นมาแบบนี้นะครับดูครับ
เหมือนอะไรนะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะบางคนเข้าใจว่าเอ๊ะมีสองตัวแล้วในกล่องนี้จริงๆไม่ใช่ครับหนึ่งหนึ่งตัวอ่ามีชีวิตคือตัวนี้
ใช่ค่ะ อันนี้คือเปลือก
ตัวนี้ตายไปแล้วนะฮะ
มันโลออกมาทางไหนอะ
มันมันมัน
ตัวมันออกมาอย่าง
มันก็ลอกมาเอง
มันถอดวิญญาณออกมานี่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 อ๋อนี่ไง อ๋อนี่
โอ้
มัน
แตกออกมาอย่างนั้นเลยนะ
ใช่
อ่านี่
อุ้ยเขาหลุดอะ
มันข้างในไม่มีอะไรอะ
ไม่ใช่อันอันนี้มันมันตายแล้ว
ใช่ไหมข้างในไม่มีอะไรแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะอ่า
ไอ้คำว่านิ่มคือตัวไหนอะตัว
ตัวนี้ไงนี่มา
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อคือไอ้ที่เราข้ามนี่ใช้
จับดูมั่งนี่
บอกเปลือกดิ
อะไรไม่ได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้
ไม่เนี่ยอันเนี้ยเปลือกเปลือกของเขาไง
นี่คือไม่ได้ นี่ครับ
อันนี้คือไม่ได้แล้วมาเปลือกของเขาเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้
กลายเป็นตัวนี้ อ่า
ออกมาเป็นเปลือกเท่าตัวอะไรเงี้ย
กลายเป็นตัวนี้นะครับเขาจะมีการ อ่ามีการดูคือดูรู้เลยว่ามันจะนี่คือใช้ได้แล้วครับกลายเป็นว่าเออ
ไม่อยู่ใส่
ใช้ได้นะครับ
เวลาเขาใส่ก็ใส่แค่ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ใส่ตัวเดียว
พอจะบอกบอกมันเหมือนมันไก่ไปสองตัวไงเออ
ถ้าเป็นสองตัวเขาก็คือเอาขึ้นมา
ถ้าไปสองตัวพวกเขารู้เลยว่าเอาเอาออกมาได้เลยว่านึ่งแล้วค่ะ
เขารู้เลยว่านิ่มแล้วอ่าวิธีการดูง่ายๆแบบนี้ครับ โอเคครับ นี่เลยนะครับ การดูปูนิ่มดูยังไงนะว่า
เมื่อก่อนพวกพวกเขาก็ไม่เข้าใจไม่ไม่เข้าใจ
นี่ครับเขามีชีวิตนะฮะยังไม่ตายนะครับ มีชีวิตนะฮะนี่ครับ
ได้ค่ะ
ตัวนี้คือใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ทิ้งถามคนนี้ทิ้ง
ค่ะทิ้งค่ะ อันตะปีไม่หมดเหรอ ไอ้ที่เกา
ทำอะไร
ค่ะทิ้งทำอะไรไม่ได้
เป็นอาหารปลาอาหารอะไรไหม
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้คือเป็นเปลือกของเขาแล้วไงมันกินไม่ได้อะพี่
ไม่ใช่ใช่ไหม อ่า อืมอืม โอเคอันนี้ก็คือทิ้งไปนะฮะโอ้
มาดูมันเป็นสองตัวไง
สุดยอด